ผมแปลี่ยนตัวเองจากเด็กติดเกมตอนสมัยเรียนประถมและม.ต้น ให้กลายเป็นคนที่เรียนจบหลักสูตรวิศวะด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและได้รางวัลทุนเรียนดีมาอีกเพียบเลยครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์เรื่องราวประสบการณ์ส่วนตัว ผมได้ลองผิดลองถูกไปกับหลาย ๆ วิธีหลาย ๆ เทคนิค หลาย ๆ กลยุทธ์ในการติวหนังสือ ที่ผมเอามาใช้กับ 54 วิชาตอนผมเรียนมหาวิทยาลัย แล้ววันนี้ผมก็จะมาแชร์หลักการและเทคนิคที่ผมใช้ ที่ทำให้ผมได้เกรด 4.00 มา 1 เทอมด้วยครับเผื่อเพื่อนๆอยากลองเอาไปใช้กันเองครับ สมัยที่ผมเรียนมหาลัยเนี่ยผมมีความเชื่อว่าถ้าผมเรียนจบด้วยเกรดสูงๆหรือถ้าเรียนจบแล้วได้เกียรตินิยมเนี่ยมันจะทำให้ผมมีโอกาสหางานมากขึ้น หรือได้งานที่เงินเดือนสูงๆพูดแบบรวมๆก็คือผมคิดว่ามันจะทำให้ผมมีอนาคตที่แบบดีขึ้น ผมเข้ามหาลัยเทอมแรกตอนปี 2018 เทอม 2 ตอนนั้นผมเข้าเทอม 2 เพราะว่าผมเข้าเทอม 1 ไม่ทัน ช่วงแรกๆผมก็ไม่ได้ตั้งเป้าหมายแบบเป็นจริงเป็นจังนะว่าต้องจบด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งช่วงแรกมันยังเป็นแค่แบบความฝันลอยๆอ่ะเอาพูดตรงๆก็คือตอนนั้นเนี่ยผมไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองเลย เพราะผมไม่ได้รู้เลยว่าชีวิตมหาลัยมันจะเป็นยังไง ต้องเรียนอะไรบ้าง เรียนยากแค่ไหน มีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้าง แล้วผมก็ไม่มีรุ่นพี่ที่สนิทอยู่ที่นี่ด้วย สิ่งเดียวที่ผมมีตอนนั้นก็คือความมุ่งมั่นที่จะพยายามอย่างเต็มที่ครับ สิ่งที่เพื่อนๆควรรู้ก็คือผมไม่ได้เป็นเด็กเรียนเก่งมาตลอดก่อนหน้านี้เลยนะคะแนนม.ปลายผมก็โอเค แต่ก็ไม่ได้ดีเวอร์
3.6. Not great, not terrible.
แล้วก็สมัยประถมกับม.ต้นเนี่ยผมเป็นเด็กติดเกมด้วยซ้ำจริงๆผมเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยนะครับตอนเด็กๆเนี่ยผมได้ไปเรียนที่ประเทศนอร์เวย์อยู่กับครอบครัวเป็นเวลา 4 ปี ในช่วงเวลาที่ผมเรียนอยู่นอร์เวย์เนี่ยผมได้ไปเที่ยวมามากกว่า 20 ประเทศในยุโรปเลยครับแต่น่าเสียดายมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันมีช่วงใหญ่เลยแหละที่ผมติดเกม ตอนนั้นแบบไม่รู้คิดอะไรอะแต่อยากเล่นเกมมากกว่าเที่ยวอะรอนั่งเครื่องบินที่สนามบินก็เล่นเกมอยู่บนเครื่องบินก็เล่นเกมอยู่ในรถก็เล่นเกมถึงโรงแรมก็เปิดคอมเล่นเกมพ่อแม่ชวนไปไหนก็ไม่อยากไปเพราะว่าติดเกมแต่ผมรู้สึกมันเสียโอกาสมากๆเลยนะแทนที่ผมจะไปสนุกกับครอบครัวไปใช้เวลาให้มันมีความหมายกับครอบครัวเนี่ยแต่ผมเลือกที่จะเล่นเกมแทนผมติดเกมถึงขั้นนั้นเลย และอีกอย่างก็คือผมไม่ได้จบม.ปลายด้วยซ้ำนะครับแต่เมื่อกี้ผมเพิ่งบอกว่าคะแนนม.ปลายผมก็โอเคแต่ก็ไม่ได้ดีเวอร์คะแนนม.ปลายที่ผมพูดถึงเมื่อกี้คือคะแนนม.4 นะครับไม่ใช่ม.5 ม.6 เพราะผมไม่ได้เรียนม.5 กับม.6 สรุปแบบสั้นๆก็คือตอนผมเรียนจบม.4 เนี่ยผมเรียนจบหลักสูตรอินเตอร์ของ Cambridge IGCSE ซึ่งตอนนั้นเนี่ย SIIT ก็คือสถาบันที่ผมเรียนเขารับคะแนนนั้นพอดีครับ ผมก็เลยสมัครเข้า SIIT หลังจากที่ผมเรียนจบม.4 เลยแล้วปรากฏว่า เข้าได้ก็เลยเข้าไปเลยครับไปเรียนม.5 กับม.6 เพื่อนๆคงเห็นกันใช่ไหมครับว่าตอนนั้นเนี่ยผมดูเหมือนคนที่ไม่มีพื้นฐานหรือคุณสมบัติที่จะมาเรียนเก่งหรือว่าเรียนได้เกียรตินิยมเลย ตอนที่ผมเข้ามหาลัยแรกๆเนี่ยผมก็ติวหนังสือด้วยวิธีที่คนส่วนใหญ่เขาใช้กันนะครับ อ่านเลคเชอร์ของอาจารย์ซ้ำๆ เอาดินสอ เอาไฮไลท์มาขีดเส้นใต้ ขีดทับคำที่มันสำคัญ นั่งจดโน้ตทำชีตสรุป ตอนนั้นผมอ่านหนังสือประมาณวันละ 2 ชั่วโมงครับ อันนี้แบบไม่รวมชั่วโมงเลคเชอร์นะ 2 ชั่วโมงคือแบบอ่านเองต่างหาก ผมอ่านเอง 2 ชั่วโมงช่วงวันเรียน แล้วก็ประมาณ 4-6 ชั่วโมงช่วงวันเสาร์อาทิตย์ครับ ซึ่งสำหรับผมตอนนั้นเนี่ยผมว่ามันกำลังพอดี มันไม่ได้รู้สึกว่ามันเยอะไปหรือว่ามันน้อยไป เพราะจริงๆปีแรกผมก็ไม่ได้อยากนั่งอ่านหนังสือทั้งวันทั้งคืนนะ เพราะมันเป็นเหมือนปีแรกเทอมแรกอะเนาะ เราก็ต้องแบบเอาเวลาไปสนุกเฮฮากับเพื่อนๆใช้ชีวิตมหาลัยช่วงแรกเหมือนที่คนอื่นเขาทำกันนั่นแหละ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือผมมีแผน ผมมีตารางอ่านหนังสือ แล้วผมก็ทำตามมันครับ ผมตั้งใจแล้วผมก็ commit กับการปฏิบัติตามแผนที่ผมเซตไว้ครับ ซึ่งผมว่าใครที่ทำแค่นี้เนี่ยก็ถือว่าตั้งใจมากกว่านักศึกษาส่วนมากแล้วนะครับ ส่วนก่อนสอบ 3 อาทิตย์เนี่ยผมจะอ่านเยอะขึ้น ผมจะอ่านประมาณวันละ 4-6 ชั่วโมงในวันที่ผมเรียน ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็คืออ่านประมาณ 12 ชั่วโมงอะ พอถึงวันที่เกรดออกผมก็ตื่นเช้ามานั่งกด refresh page ของมหาลัยที่มันให้ดูเกรดอะเนาะ เกรดมันออกประมาณ 9 โมงเนาะ ตอนนั้นผมตื่นมา refresh ตั้งแต่แบบ 8 โมงละ ลุ้นลุ้น แล้วสุดท้ายผมก็ได้เกรดที่ ค่อนข้างดีมานะครับ สำหรับปีหนึ่งผมได้เกรด 3.54 ซึ่งผมก็ค่อนข้างโอเคตอนนั้น แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมทำได้ดีกว่านี้ ตอนผมขึ้นปี2เนี่ยผมก็ยังใช้วิธีติวหนังสือแบบเดิมอยู่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมเปลี่ยนแปลงก็คือผมจะฝึกทำโจทย์ ให้มากขึ้น ผมได้พบจากเทอมแรกว่าการที่เราเข้าใจเนื้อหาที่อาจารย์สอนอย่างเดียวเนี่ยมันยังไม่เพียงพอ เพราะถึงแม้ว่าผมจะเข้าใจ concept ต่างๆที่อาจารย์สอนเนี่ย แต่ผมก็ยังทำบางโจทย์ในข้อสอบพลาด หนึ่งก็คือเพราะว่าบางทีผมไม่รอบคอบตอนอ่านโจทย์ ก็เลยเข้าใจโจทย์ผิด แล้วก็ใช้วิธีแก้ที่ผิดเหมือนแบบประมาทอะเนาะสองก็คือเพราะว่าแทบจะทุกวิชาที่ผมเรียนเนี่ยมันมีการคำนวณ แล้วบางทีผมก็กดเครื่องคิดเลขผิด ผมก็เลยวางแผนสำหรับการแก้ปัญหาพวกนี้ด้วยการฝึกทำโจทย์ให้มากขึ้นครับ ซึ่งใครที่บ้าทำโจทย์แบบผมเนี่ยจะรู้ใช่ไหมครับว่าการหาโจทย์เนี่ยมันง่าย ที่ยากก็คือการหาเฉลยของโจทย์ที่เราเอามาทำครับ ส่วนมากเนี่ยผมก็จะหาโจทย์มาจากพวก textbook ที่อาจารย์เขาแนะนำนะครับ ซึ่ง textbook พวกนี้เนี่ยบางทีมันก็จะมีเฉลยให้ท้ายเล่มนะครับ หรือว่าบางทีมันก็มีแต่ว่าให้ไม่ครบครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน หรือบางทีก็ไม่มีเฉลยเลย แบบโคตรกักอะไม่รู้เป็นอะไร ถ้า textbook มันไม่มีเฉลยงั้นเราก็ต้องเอาเวลาไปหา บางทีถ้าโชคดีก็หาแบบเล่มเฉลยทั้งเล่มเลยตามพวกเว็บ Academia Scribe PDF Coffee อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าหาแบบฟรีๆไม่เจอจริงๆ ก็ต้องเสียตังค์ละ บางทีมันก็จะมีเว็บที่แบบขายเฉลย ถ้าราคามันถูกมันดูดี ผมก็ยอมซื้อไป ถ้าราคามันไม่ดี ผมก็หาวิธีอื่นๆเอา ซึ่งก็จะมีอยู่ 3 วิธีหลักๆก็คือ 1. ขอให้อาจารย์ตรวจให้ 2. ขอให้เพื่อนที่เก่งๆ หรือว่ารุ่นพี่ตรวจให้ 3. ซื้อเช็ค แล้วก็ให้คนที่อินเดียตรวจให้ แต่จะบอกว่า 3 วิธีที่ผมพูดถึงเนี่ยมันไม่ดีหรือมันไม่ชัวร์เท่าการที่เราหาเฉลยที่มัน official สำหรับ textbook อันนั้นจริงๆนะครับ เพราะว่าคนที่เราขอให้ตรวจให้เราเนี่ยเขาอาจจะตรวจผิดก็ได้ เพราะเราก็เป็นมนุษย์เนาะเราก็พลาดได้ตลอดเวลาแหละ ถึงจะเก่งมากๆก็พลาดได้เหมือนกัน หรือไม่ก็คนพวกนี้เขาอาจจะไม่มีเวลามาตรวจให้เราตั้งแต่แรกเลยก็ได้ ก็ทำแบบมั่วๆไป ขอย้ำอีกทีนะครับว่าตอนปี 2 เนี่ยผมยังใช้วิธีเดิมๆอยู่ก็คืออ่านเลคเชอร์เยอะๆ แล้วก็ทำโน้ตสรุปทำชีตสรุป แต่สิ่งที่ผมเพิ่มก็คือการฝึกทำโจทย์มากขึ้นเยอะเลยครับ เพราะฉะนั้นจากที่ผมอ่านวันละ 2 ชั่วโมงตอนปี 1 เนี่ยมันกลายเป็น 3-4 ชั่วโมงแล้วครับ อันนี้ในวันเรียนนะก็คือ 3-4 ชั่วโมงแบบอ่านแยกไม่รวมเลคเชอร์ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็คือผมอ่านไม่น้อยกว่า 10 ชั่วโมงเลย ผมจำได้เลยว่าตอนที่ผมอยู่ปี 2 เนี่ยเป็นปีที่ผมเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆน้อยมากๆ เพราะผมเอาเวลาว่างมาอ่านหนังสือแบบค่อนข้างเยอะเลย ชีวิตตอนนั้นก็คือแบบเรียนเล่นฟิตเนสอ่านหนังสือกินข้าวแล้วก็นอน แต่ว่าผลลัพธ์ที่ผมได้มาจากชีวิตน่าเบื่อตอนนั้นก็คือตามนี้เลยครับ ปี 2 เทอมแรกผมได้เกรด 3.73 ส่วนปี 2 เทอม 2 ผมได้ 3.85 ซึ่งก็ทำให้เกรดเฉลี่ยผมรวมอยู่ที่ 3.65 ครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกเลยนะครับ การที่ผมอ่านหนังสือเยอะขนาดนั้นในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันทำให้ผม enjoy ชีวิตน้อยลงมากๆ เพราะฉะนั้นสำหรับปีที่ 3 เนี่ยผมเลยตัดสินใจว่าผมต้องปรับปรุงวิธีการอ่านหนังสือยังไงก็ได้ ให้มันมีประสิทธิภาพเท่าเดิม หรือไม่ก็ดีมากขึ้น โดยที่ผมใช้เวลาอ่านหนังสือน้อยลง ซึ่งในช่วงเวลาที่ผมเรียนปี 2 เนี่ยผมได้สังเกตนะครับว่าสำหรับหลายวิชาที่ผมเรียนเนี่ยการจดโน้ตหรือว่าทำชีตสรุป มันไม่ได้ช่วยให้ผมเข้าใจเนื้อหาที่ผมเรียนมากขึ้นเลยนะครับแล้วก็มันไม่ได้ช่วยให้ผมทำข้อสอบได้ดีมากขึ้นด้วยซ้ำครับซึ่งมันไม่ make sense สำหรับผมเลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมใช้เวลากับการทำชีตสรุปแล้วก็การจดโน้ตแบบเยอะมากๆ แต่สุดท้ายก็คือการทำชีตสรุปหรือว่าการจดโน้ตเนี่ยมันเป็นวิธีที่แบบมี ROI น้อยมากๆนะครับหรือว่า return on investment ผมก็เลยคิดว่าถ้าตัดตรงนี้ออกไปเนี่ยมันจะทำให้ผม save เวลาได้เยอะมากขึ้น โดยที่ยังมีประสิทธิภาพเท่าเดิมครับและนี่คือผลลัพธ์ที่ผมได้จากการทดลองอันนั้นนะครับปี 3 เทอม1เนี่ยผมได้เกรด perfect 4.00 ส่วนเทอม 2 ผมได้ 3.86 ก็คือหลังจากที่ผมจบปี 3 เนี่ยผมตัดสินใจแล้วว่าโอเคผม satisfy แล้วผมพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้มาจากกลยุทธ์เทคนิคที่ผมมีอยู่ตอนนี้ละผมก็เลยไม่ได้ปรับปรุงอะไรมากมายตอนขึ้นปี 4 ครับแล้วตอนที่ผมเรียนจบปี 4 เนี่ยผมได้เกรดออกมาตามนี้เลยนะครับปี 4 เทอม1 ผมได้ 3.97 ส่วนเทอม 2 ผมได้ 3.84 สุดท้ายแล้วก็คือผมเรียนจบหลักสูตรวิศวะเครื่องกลจากสถาบัน SIIT ด้วยเกรดเฉลี่ยรวม 3.81 ซึ่งก็ทำให้ผมจบด้วยเกียรตินิยมอันดับ 1 แล้วผมก็ได้รางวัลเกรดสูงสุดของภาคอันดับ 1 และอันดับ 2 จากปี 2 ปี 3 แล้วก็ปี 4 ด้วยครับ แล้วก็ได้ทุนการศึกษาตามนี้เลยนะครับ บทเรียนที่ผมได้มาจากการลองผิดลองถูกและการพัฒนากลยุทธ์การอ่านหนังสือของผมก็คือ 1. การฝึกทำโจทย์เป็นเทคนิคติวหนังสือที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆ โดยเฉพาะสำหรับวิชาที่เน้นคำนวณครับ 2 ก็คือการจดโน้ตทำชีตสรุปเนี่ยมันเป็นอะไรที่เสียเวลามากๆ แล้วก็มีประสิทธิภาพต่ำมากๆ ซึ่งไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับที่คิดแบบนั้น คนอื่นที่เขาจริงจังกับการติวหนังสืออ่านหนังสือส่วนมากเขาก็จะมีความคิดเห็นเดียวกันครับ
They found that the people who sort of summarize content don't do very well compared to the people that just test themselves on the content.
In general, summarizing, highlighting, and rereading are really not that good a study techniques.
There's no need to do that because you're just creating extra unnecessary work for yourself. It can take hours to write out all of your notes.
แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ มันมีงานวิจัยหลาย ๆ ชิ้นงานที่ support ความคิดเห็นของผมเหมือนกันครับ ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆคงสงสัยกันใช่ไหมครับว่าทำไมการฝึกทำโจทย์มันถึงดี แต่ว่าการทำโน้ตทำชีตสรุปมันถึงไม่ดี เหตุผลแรกเลยก็คือเพราะว่าการฝึกทำโจทย์มันยาก แล้วก็การจดโน้ตทำชีตสรุปมันง่าย เพื่อนๆน่าจะเห็นด้วยใช่ไหมครับว่าการฝึกทำโจทย์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ใช้พลังงานสมองค่อนข้างมาก มันต้องใช้สมาธิแล้วมันก็ต้องใช้ความตั้งใจมากกว่าการจดโน้ตทำชีตสรุปเยอะแยะเลยครับ การที่เราใช้วิธีติวหนังสือที่มัน challenge เรา หรือว่าที่มันยากสำหรับเราเนี่ย มันทำให้สมองเราได้ใช้งานมากขึ้น มันทำให้สมองเราได้รับรู้ข้อมูลมากขึ้น แล้วมันก็ทำให้สมองเรามีความจำของข้อมูลนั้นๆดีขึ้นครับ เหตุผลที่ 2 ก็คือเพราะว่าการทำโจทย์เนี่ยมันคล้ายกับการทำข้อสอบมากกว่าการจดโน้ตทำชีตสรุป ซึ่งมันก็จะทำให้เราเก่งกับการทำข้อสอบเยอะขึ้นครับ การจดโน้ตทำชีตสรุปเนี่ยมันอาจจะทำให้เรามีชีตสวยๆให้อ่านก่อนเข้าห้องสอบก็จริง แต่ว่ามันมี skill อื่นๆ ที่เราต้องใช้สำหรับการทำข้อสอบที่เราไม่สามารถฝึกได้จากแค่การจดโน้ตหรือว่าทำชีตสรุปไงครับ เราต้องมี skill ด้านการกดเครื่องคิดเลขให้มันไม่พลาด ซึ่งก็ฟังดูง่ายแล้วก็ฟังดูตลกนะครับ แต่ผมเห็นหลายคนมากๆ แล้วก็รวมถึงผมเองด้วยที่พลาดเพราะว่ากดเครื่องคิดเลขผิด ถ้าเรานั่งทำข้อสอบวิศวะแบบ 3 ชั่วโมงเนี่ยผมการันตีเลยว่าเรากดเครื่องคิดเลขมากกว่าแบบ 1,000 ครั้ง ซึ่งถ้าเราไม่มีสมาธิแล้วเราประมาทไปเนี่ยแน่นอนครับมันจะมีสักครั้ง 2 ครั้งที่แบบกดผิดอยู่แล้ว อีก skill ที่เราต้องมีก็คือการอ่านโจทย์ให้มันไวแล้วก็ให้เข้าใจครับ แล้วก็เราต้องมี skill ด้านการหยิบสูตรที่มันถูกต้องเพื่อเอามาใช้คำนวณ เราต้องมี skill ด้านการเขียนวิธีทำให้มันดูเรียบร้อย แล้วก็ให้มันดูรู้เรื่องเพื่อให้อาจารย์ตรวจได้ง่าย ตรวจได้เข้าใจ แล้วก็เพื่อให้ตัวเราเองไม่งงกับลายมือที่เราเขียนเองครับ <laughs> ซึ่งก็เป็นอีกอย่างที่ฟังดูตลกเหมือนกันนะครับ แต่มันมีหลายเคสมากๆที่ผมและเพื่อนๆของผมเนี่ยทำข้อสอบพลาดจากการอ่านลายมือตัวเองผิดครับ อย่างเช่นแบบอ่านเลข 1 เป็นเลข 7 หรือว่าอ่านตัว rho ที่เป็นตัวแทนของความหนาแน่นกลายเป็นตัว P ที่มันเป็นตัวแทนของแบบ pressure หรือว่า momentum คือรายละเอียด detail พวกเนี้ยมันสำคัญ มากๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้แนวข้อสอบหรือว่ามีข้อสอบชุดเก่าๆของวิชาแต่ละวิชาเนี่ยแปลว่าเพื่อนๆโชคดีมากๆเลยนะครับ เอามานั่งฝึกทำอย่างเป็นจริงเป็นจังเลยครับ ก่อนที่จะมานั่งทำเนี่ยเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อน ปิดโทรศัพท์ไม่ต้องฟังเพลงกำหนดเวลาทำให้มันเหมือนตอนทำข้อสอบจริงๆ และแน่นอนครับเราต้องอยู่ในห้องคนเดียว หรือไม่ก็อยู่กับเพื่อนก็ได้แต่แบบห้ามช่วยกันอะคือเราต้องจำลองสภาวะรอบตัวเราให้เหมือนในห้องสอบมากที่สุดครับใครที่อยากซีเรียสมากๆเนี่ยขออนุญาตคณะไปทำในห้องสอบตอนที่มันไม่มีคนใช้เลยก็ได้ ให้มันแบบได้บรรยากาศของจริงเลยอะอันนี้ผมไม่เคยทำนะ ผมไม่ได้จริงจังขนาดนั้น หลังจากที่เราทำโจทย์ทดสอบตัวเองเสร็จแล้วเราก็เอามาตรวจมันครับ ถ้ามีเฉลยก็โชคดีไปเหมือนที่ผมบอกกันเนาะ ถ้าไม่มีเฉลยก็หาวิธีอื่นไปแบบขอให้อาจารย์ตรวจให้อะไรประมาณเนี้ย การที่เราทำแบบนี้นะครับ มันจะทำให้เรารู้จุดอ่อนที่เราต้องไปปรับปรุง เราก็ไปปรับปรุงมันซะ ไป level up ความรู้ ไป level up skill แล้วค่อยมาลองทดสอบตัวเองใหม่อีกรอบนึงครับ แล้วถ้าครั้งต่อไปเรายังไม่พอใจกับผลลัพธ์ที่ออกมา เราก็ค่อยๆ ปรับปรุงตัวเองไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะได้ ส่วนใครที่ไม่มีตัวอย่างข้อสอบก็ลองไปหาพวกโจทย์ที่เพื่อนๆเขาคิดว่าอาจารย์เขาจะเอามาออก แล้วก็เอามารวมๆกัน แล้วก็นั่งทำโดยใช้วิธีนี้นะครับ จริงๆมันมีtrick เทคนิคเยอะแยะมากเลยนะครับสำหรับการติวหนังสือเพื่อแบบปั๊มเกรดให้มันสูงขึ้น อย่างเช่นแบบ Pomodoro Method Spaced Repetition Active Recall การใช้แบบ Flashcard การใช้วิธีจดโน้ตแบบ Cornell Notes อะไรประมาณเนี้ยแต่ผมจะเก็บไว้ทำเป็นคลิปแยกในอนาคตแล้วกัน เพราะว่ามันคงเกิน scope ของคลิปนี้นะครับ ผมเชื่อว่าถ้าหลาย ๆ คนแค่ตั้งใจแบ่งเวลาสำหรับการอ่านหนังสือให้มันพอเพียง อ่านเนื้อหาของวิชาก่อนเข้าเรียนเพื่อทำความเข้าใจก่อน แล้วก็ฝึกทำโจทย์ในสภาพแวดล้อมที่มันคล้าย ๆ ตอนเราสอบ ผมว่าแค่นี้มันก็เพียงพอสำหรับการพัฒนาคะแนนเรียนแล้วนะครับ ทุกคนรู้จักกฎ 80/20 หรือว่าหลักการของ Pareto ใช่ไหมครับ กฎนี้เนี่ยมันบอกว่าผลลัพธ์ 80%ที่เราจะได้มา มันเกิดขึ้นจากแค่ 20%ของการกระทำของเรานะครับ ซึ่ง 20%ในเคสนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่ผมแนะนำให้ไปเมื่อกี้ครับ ไอ้พวกเทคนิคติวหนังสือที่มัน advance เนี่ยค่อยเอาไว้คิดทีหลังคำแนะนำที่ผมเอามาแชร์วันนี้เนี่ยมันเหมาะกับวิชาที่ต้องใช้การวิเคราะห์ แล้วก็การแก้ปัญหาโดยการคำนวณนะครับ อย่างเช่นวิชาหลาย ๆ วิชาในหลักสูตรวิศวะหรือว่าวิทยาศาสตร์ ผมไม่อยากรับประกันนะครับว่ามันจะ work สำหรับหลักสูตรอื่น ๆ เช่นหลักสูตรแพทย์หรือว่าแบบหมอหรือว่าศิลปะ เพราะผมไม่มีประสบการณ์โดยตรงจากด้านนี้ แต่ผมว่ามันคง work อะนะ เพราะมันก็เป็นวิธีที่ผมใช้ในการติวสอบ TOEIC จนได้คะแนนเต็ม 990 มา ถ้าเพื่อนๆยังอยู่ม.ปลายแล้วคิดว่าจะเรียนวิศวะแบบผม แต่ยังไม่ชัวร์ว่าจะเรียนจริงไหม ผมแนะนำให้ดูคลิปนี้นะครับ มันอาจจะทำให้เพื่อนๆตัดสินใจได้ดีขึ้น ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากฟังรายละเอียดต่างๆ ของอาชีพวิศวะจากเจ้าของอาชีพจริงๆนะครับ สามารถกด playlist ตรงนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับ